สวัสดีครับ ผมนายสาระ จั่นเพชร จะมานำเสนอวิทยานิพนธ์เรื่องแนวทางการบริหารจัดการโครงการที่พักอาศัยของผู้มีรายได้น้อยให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนผ่านกระบวนการ Service Design กรณีศึกษาโครงการบ้านมั่นคง โดยจากปัจจุบันแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง ที่มีการพัฒนาควบคู่กับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ที่เป็นทิศทางการพัฒนาของโลกในระยะเวลา สิบห้า ปี เพื่อนำพาเมืองและชุมชนไปสู่ความยั่งยืนในอนาคต ประกอบไปด้วย สิบเจ็ด เป้าหมาย ในบริบทของโครงการผู้มีรายได้น้อยจึงมีความสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการพัฒนาประเทศในอนาคต ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย ดำเนินโครงการภายใต้ชื่อโครงการบ้านมั่นคง เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาร่วมกันทั้งเมือง โดยมุ่งให้เกิดแนวทางและแผนการแก้ไขปัญหาที่ควบคุมทุกชุมชนที่ไม่มีความมั่นคง สนับสนุนให้เกิดกลไกการพัฒนาเมืองร่วมกัน โดยชุมชนเป็นแกนหลักในการดำเนินการร่วมกับภาคีต่างๆ ซึ่งการเข้าร่วมโครงการบ้านมั่นคงนั้นบรรลุผลในด้านมีที่อยู่อาศัยตามนโยบาย มีความเพียงพอต่อความต้องการ และมีกรรมสิทธิ์ในการอยู่อาศัย ซึ่งจากการเข้าร่วมโครงการจะพบปัญหาด้านที่อยู่อาศัยและคุณภาพชีวิต ประกอบไปด้วย ปัญหาสภาพอาคารทรุดโทรมบางส่วน ปัญหาการขาดพื้นที่ส่วนกลาง และปัญหาการต่อเติมอาคารเนื่องจากสภาพสังคมและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น ในกรณีที่บางครัวเรือนมีสมาชิกเพิ่มขึ้น หรือมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และต้องการต่อเติมบ้านอาศัยของตนเอง เพื่อรองรับการขยายของครอบครัวหรือเพื่อประกอบธุรกิจ ซึ่งในปัญหาหรือประเด็นดังกล่าวนั้น ถือเป็นประเด็นที่มีความสำคัญที่ขาดแบบแผนในการพัฒนาที่ชัดเจนและการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม ซึ่งในระยะยาวอาจส่งผลต่อการพัฒนาโครงการและอาจทำให้ชุมชนกลับมาเป็นสลัมได้อีกครั้ง การศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นในการพัฒนาต่อเนื่องของโครงการบ้านมั่นคง ในขั้นตอนการต่อเติมบ้านพักอาศัย ผ่านการเก็บข้อมูลทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อม ได้แก่หัวหน้าชุมชน เจ้าของบ้าน เพื่อนบ้าน ช่าง และหน่วยงานรัฐ ในโครงการบ้านมั่นคงที่มีการพัฒนาในบริบทและสังคมที่แตกต่างกันจำนวน สอง โครงการ นำมาวิเคราะห์ผ่านหลักการ Service Design ซึ่งคือศาสตร์แห่งการออกแบบจัดการเพื่อสร้างระบบการทำงานที่มีประสิทธิภาพ และเพิ่มศักยภาพในการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อสร้างแบบแผนที่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ในเชิงของนามธรรมและรูปธรรม โดยมีหัวใจหลักอยู่ที่การทำงานแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในขั้นตอนนั้นๆ เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด มีประสิทธิภาพ และแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยทำการโดยได้ทำการศึกษาในขั้นตอนการปรับเปลี่ยนกายภาพของบ้านพักอาศัย ลักษณะการอยู่อาศัย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกฎและข้อจำกัดของชุมชน เพื่อเห็นถึงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในแง่มุมต่างๆของปัญหาและลำดับความสำคัญของปัญหาที่ส่งผลต่อความไม่ยั่งยืนในขั้นตอนการต่อเติมปรับเปลี่ยนที่พักอาศัย ที่จะนำไปสู่การพัฒนาปรับปรุงและเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป ผลการศึกษาพบว่าการพัฒนาในบริบทของที่ดินเดิมชุมชนเจริญชัยนิมิตใหม่ มีสภาพความเป็นอยู่โดยรวมดีขึ้น เนื่องจากที่ตั้งโครงการอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า และในบางครัวเรือนได้มีสถานะทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ทำให้มีเงินทุนในการก่อสร้างบ้านและต่อเติมบ้านพักอาศัยใหม่ที่นำไปสู่บ้านพักอาศัยที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานที่ดีขึ้น แต่ปัญหาด้านมิติของสังคมและเศรษฐกิจ ก็เป็นปัญหาที่คนในชุมชนให้ความสำคัญมากที่สุด เนื่องจากพื้นที่บ้านพักอาศัยนั้นไม่เพียงพอต่อการขยายครอบครัวและไม่รองรับต่อการปรับเปลี่ยนเพื่อประกอบธุรกิจหรือค้าขาย รองลงมามิติทางด้านการเงินคือไม่มีแหล่งเงินทุน รายได้ไม่แน่นอน และมีหนี้สิน รวมถึงไม่มีพื้นที่ทางเศรษฐกิจภายในชุมชน และมิติทางด้านเทคนิคคือก่อสร้างไม่ต่อเนื่อง ขาดความรู้โดยตรงในงานก่อสร้าง และใช้วัสดุที่ไม่ไม่ได้มาตรฐาน และสุดท้ายคือมิติด้านสังคมวิทยา เป็นปัญหาที่คนในชุมชนมีปัญหาน้อยที่สุด เนื่องจากคนในชุมชนร่วมกันต่อสู้ให้ได้มาซึ่งที่อยู่อาศัยและที่ดินที่มั่นคง ส่งผลให้คนในชุมชนมีความรักความสามัคคี อยู่ร่วมกันแบบพี่น้อง แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจากการพัฒนาในบริบทของที่ดินใหม่ ชุมชนร่วมสามัคคี จะให้ความสำคัญกับปัญหามิติสังคมวิทยามากที่สุด เนื่องจากมีผู้คนย้ายเข้ามาอยู่อาศัยในชุมชนใหม่ มีการเช่าช่วง ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคนในชุมชนในทางลบ ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน ความไม่สามัคคีกันของคนในชุมชน เกิดเหตุทะเลาะวิวาทภายในชุมชน และความต้องการต่อเติมบ้านพักอาศัยของตนเองที่มากจนเกินไป จนกระทบต่อพื้นที่สาธารณะและบ้านข้างเคียง ปัญหารองลงมาคือมิติทางด้านเทคนิค เนื่องจากกฎบังคับของชุมชนให้ใช้แค่ช่างในชุมชน ซึ่งขาดความรู้ความสามารถ ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของที่อยู่อาศัย และมีการปรับแก้ไขหลายครั้งตามมา และมิติทางด้านการเงิน เนื่องจากได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากภาครัฐ มีการปล่อยกู้สินเชื่อให้คนในชุมชนสามารถผ่อนจ่ายได้ ส่งผลให้คนในชุมชนมีหนี้สินและบางเดือนเงินหมุนไม่ทันจ่าย แต่ก็เป็นปัญหาที่คนในชุมชนไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก และสุดท้ายคือมิติทางด้านสังคมและเศรษฐกิจ เป็นปัญหาที่คนในชุมชนมีปัญหาน้อยที่สุด เนื่องจากมีการย้ายออก การขยายครอบครัวมีน้อย มีพื้นที่ทางเศรษฐกิจและสามารถที่จะต่อเติมปรับเปลี่ยนเพื่อประกอบอาชีพได้ ขอบคุณครับ